ส่องภาพล่าสุดน้องอินเตอร์ดาราเด็ก ล่าสุดโตเป็นสาวสวยจำแทบไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด็กที่เราหลงรัก และชื่นชมในความสามารถของเธออยู่ตลอดสำหรับน้องอินเตอร์ รุ่งรดา นักแสดงเด็กวัยเจ็ดขวบ ไม่ว่าจะแสดงเรื่องไหนก็จัดเต็มสมบทบาท ฝีมือเยี่ยมไม่แพ้ผู้ใหญ่ และต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจของแม่สุดๆ เมื่อน้องอินเตอร์รุ่งรดา ได้คว้ารางวัลเรียนดี สามประกาศนียบัตร ซึ่งทางด้านคุณแม่น้องอินเตอร์ ก็ได้โพสต์ว่า วันแห่งความภูมิใจ มารับประกาศนียบัตร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ได้ สาม ประกาศนียบัตร เรียนดีคะแนนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อินเตอร์ได้ เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนสูงสุดรายวิชาประวัติศาสตร์ Cambridge STEM Standard High Achievement Award Hashtag รักเรียน Hashtag โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี Hashtag ขอบคุณครูทุกท่านที่อบรมสั่งสอนนะคะ และต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดน้องอินเตอร์ดาราเด็ก ล่าสุดนั้นเธอได้โตเป็นสาวสวย จนจำแทบไม่ได้ โดยงานนี้น้องอินเตอร์จะน่ารักและฉายแววนางเอกคนต่อไปขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ